วัตถุดิบ มาแล้วครับ วัตถุดิบตัวใหม่นะครับก็พี่ปุ๊ก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ในด้านหนังสติ๊กนะครับ ล็อตต่อไปจะเป็นงานพลาสติกนะครับ เป็นอะคริลิกนะครับ สีดำ ห้ามิล ตัวกลางสีเขียวเรืองแสง สาม มิลนะครับ แล้วก็ตัวล่างมีอีก ห้า มิลนะครับ รวมเป็น สิบสาม มิลหรือ หนึ่งจุดสาม เซนนะครับ ดูความพิเศษนะครับ ถ้าเอาสีเขียวไว้ตรงกลางเรืองแสงเนี่ย แต่ตัดมาเป็นง่ามแล้วมันจะสวยขนาดไหน โอ้แม่เจ้า อ่า ดูเล่นแสงนะ พี่ปุ๊ปิดหน้าต่าง ปิดประตูนะครับ มีแค่ไฟด้านบน นะครับ สีดำทับอยู่นะครับ มันก็ยังเรืองแสงนะ โอเค เดี๋ยวรอดูตอนจบนะครับ ว่ามันจะสวยแค่ไหนนะครับ ชูแวบ อ่า ตัวต้นแบบนะครับ อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ดูความเงาครับ เงาเงาฉ่ำๆ เงาตาแตกกันไปนะครับ อ่า จุดพีคอยู่ด้านข้างนะครับ ดูครับผม สวยงาม นี่ เป็นพลาสติกสีเขียว ออกแนวเรืองแสงสะท้อนแสงนะครับ สวยนะครับ อ่า ดูความเงา เป็นงานแนวน่าจะเกรดพรีเมียมได้เลยนะครับ ตัวนี้ ก็จับกระชับมือเช่นเคย ยังไม่ได้ออกแบบทรงใหม่นะครับ ก็คือลองเนื้อวัสดุดูก่อน นะครับ อ่า ตั้งชื่อรุ่นว่า Black Killer วี หนึ่ง ครับผม โอเค นี่ครับด้านข้าง อ่า เดี๋ยวครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวจะมารีวิวการยิงให้ดูนะครับ ความสวยงาม โอเค ฝากติดตามผลงานด้วยครับ พี่ปุ๊บูมเมอแรง ขอบคุณครับ